ตรงนี้เหรอ
เออเออตัวนี้แหละ
ก็มาก็ดิก็มาดิโดดโดดโดด เออสวย
มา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 
ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิเฮ้ยปิง โดดเออสวยงามสวยงาม
วู้ฮู้ เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยครับอยู่กับผม TNM ZeeDs แล้วก็อยู่กับไอซีมอนเก้าเก้าแปดแปดวันนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile
เกมที่มีแต่โปรที่
วันนี้ ฮะเออใช่เกมที่มีแต่โปรนะครับวันนี้เราจะมาเอ่อเขาเรียกอะไรอ่า
มาสุ่ม
challenge ตัวเอง
ใช่เราจะมาสุ่ม perk ที่ดีที่สุดในเกม
สุ่ม perk เราจะไปสุ่ม perk นะครับว่าเราเนี่ยจะได้เล่น perk อะไรนะฮะแล้วเอา perk นั้นมาเล่นในเกมจริงๆนะฮะด้วยกันสองคน ผมสุ่มไอมอนสุ่มอย่างนี้นะฮะแล้วเราจะมาดูว่าเออการที่เราสุ่ม perk เราจะยังเล่นได้เหมือนแบบปกติหรือเปล่า
อืมกูว่ากลัวตายเนี่ยปิงไม่ว่าเน่าแน่เลย
ฮะ
ไปเราลองไปสุ่มดู
โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่ม perk กันดีกว่า โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าเว็บสุ่ม perk แล้วนะฮะโอเคอันดับแรกเดี๋ยวผมจะสุ่ม perk ของผมก่อนนะฮะ มาดูกันว่าผมได้ perk อะไร อันนี้
มึงไม่มีแน่เลย
เออกูไม่มี perk เนี่ย เฮ้ย อะดรีนาลีนเงียบอ่ากัด Iron Will นะครับแล้วก็ Head On อีกอันนึง
ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้เรื่องของมึง
เออเราจะใส่อะไรก็ได้ฮะอันนี้เป็น perk ของผมนะครับโอเคต่อไปเป็น perk ของม่อนอามอนมึงสุ่ม
กูเกลียดว่ะกูมาเล่นเคี้ยอะไรกับมึงเนี่ย ยกไม้ตาดำ
ยกไม้ ยกไม้แต่อันนี้มึงไม่มีโอเคอ่ะกดสุ่มใหม่
โอ้มันไม่มีอ่ะ ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เอามาอะไรกันนะมา มาดิ้นตะขอมาก็มองเห็นเวลาคนเจ็บแล้วก็หิวตู้แล้วก็
<laughs> อ่ะ เกมเล็กนะฮะอ่าเกมเล็ก
ใช่อะไรตามที่กูพูด
เอ้ยไม่ให้เกมเล็กเนื้อลื่นๆ
ก็นั่นแหละนั่นเรื่องนั่นแหละ
เออเนื้อลื่นๆแล้วก็เฮียเนี่ยเห็นอกเห็นใจ
ไม่ใจแล้วแหละ
และอีกอันหนึ่งก็คือ ม่อนมึงไม่มี perk ด้วยมันบอกว่านอนนะมันไม่ใช่ไอ้นี่อะไรด้วย
เออ
ก็คือมึงใส่เลยสาม perk อะ
เออมากูสามเปิร์ก็สามเมอร์มากูเก่งพอมา
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า
แค่เฮเว่นหนี
<laughs> ว้าวโอเคครับเรามาอยู่กันในเกมนะครับส่วน perk อีก perk หนึ่งนะครับที่ผมเอามาเพิ่มก็คือ Borrow Time นะครับเพื่อเอามา
มันเอามาช่วยผมนี่แหละกูจะแตก
เอามาช่วยเพื่อนนะฮะ
มาช่วยกูนี่แหละ
โอเคมาถึงเราก็ได้ปั่นเครื่องเลยสามคนเลย
ไอ้กูปั่นสามแล้ววะ ปั่นสามเร็วเร็วเร็วมึงอย่าลีลาไอ้ดอก
เออกูจะหาแม่มึงนี่
บัดดี้แค่อะไรเงี้ย
ดีแค่ ตัวอะไรวะ
เอออย่าไปสนใจมันแล้วก็กูแน่
ตัวอะไรหนอตัวอะไรหนอ
กูอย่าถามกูไม่รู้ ถ้ามันกูรู้อะเฮ้ยตัวอะไรวะกูเห็นตัวอะไรอะโอ้เนี่ยกูเห็นไอ้ฉี่อะ
<laughs> ทุเรศ ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรวะเสียงหัวใจ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเสียงแปลกๆแบบนี้
ทวินเหรอ
เฮ้ยกูโอ้โอ้ไปแหละกูไม่รู้แหละกูลืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
โออีโออี
กูปั่นต่อกูปั่นต่อ
เฮ้ยเพื่อนได้หนึ่งแผลแล้ว
กูปั่นต่อกูปั่นต่อกูปั่นต่อไม่มีไม่มีแฮกรูนนะ
นานไงหนังแตก
ไปแล
มึงรู้จักไหม้หนังแตกอ่ะ
ว
เฮ้ยกูไม่มีตายยากเพื่อน
ไม่ <laughs> มีตายาก
กูโดนกระบองไอ้ที่อ่ะมึงมีกระบองมาดิ โอ้มันถือแบบ
ตายแน่ๆ
แบบใจเกเรมาเลยเฮีย
มันไม่ไล่มึงหรอกมันไล่ตัวเจ็บไอ้เหี้ยมันจะเอาเลือดมันจะ
เฮ้ยกูเจอ กูเจอแฮกรูไม่ใช่หรอกกูขี้โม้มึงหรอกกูเจอที่ธรรมดา
ไอ้เหี้ยล่มเลยสัตว์
อืม กูว่าเราได้เวลาเองเพื่อนๆ
ไม่มีไม่มีไฟฉายด้วยอะ
จากปากมันก็จะแปลงร่างมันเดอะฮักเลย
สวยละ มันอยู่ไหนจุกบ้านฟ้าเรียนได้อยู่นะเรียนบ้านฟ้าเรียนได้อยู่นะตัวเนี้ย
เฮ้ยกูได้ละกูได้ perk ตัวเอง perk ละ
เพิ่งเลยวะ
แนนซี่แนนซี่ มันเต็มยังว่ามันดูได้เต็มยังวะ
ยังยังยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
มันยังไม่โกรธแคล้วคล่าวเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยมันเกี่ยวกลาดมาแล้วน่ะ เฮ้ยมันไล่มึงแน่นอน
กูเล่นมันเล่นกูเล่นกู
พยายามอย่าเสียเลือดไอ้ที่กูขอร้อง
ได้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 ไม่เสียเลือด
กันหน้าต่างไม่มีนะเว้ยดูให้
เออมันเอาไปแล้วหมด
มันไม่เอาแล้วใช่ไหม
เออไม่เอากูแล้ว
มึงต้องไปช่วยเดี๋ยวกูปั่นไฟให้
อยู่กูอยู่กูเฮ้ยเฮ้ย
เออเออไปช่วยกันไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรกันเนี่ย ไอ้เหี้ยมันหวง
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันจะมาเอากูมันจะมาเอาลุงกูแล้ว
เฮ้ ยกูช่วยเพื่อนกูช่วยเพื่อน
เออมึงไปช่วยเลยไอ้เหี้ยแม่งโล่งเกิน ว่าเจ็ดสิบสองไปก่อนครับ นี่ไม่โดนยังไงล่ะครับผมหล่อเกินด่านไงสัตว์เอ้ย
ดัดแล้วเฮ้ยเต็มแล้วอันตีได้แล้วเชี่ยมันมาหากูแน่นอนเลย
โอ้ยมันเดินกล้ามโตใส่กูดิ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเดินเร็วจังวะ อะไรกันกัน อะไรเอาไปหนึ่งแผ่นเอาไปโกน ไปโกนกูเก่งพอกูไปแล้วไป เฮ้ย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 กูแตก
ยังมึงรีบจังวะไอ้เหี้ยนี่
ยังยังกูยังไม่แตกกูยังมีความทนทาน
มีความทนทาน
ไปละไปละ
ฉีปั่นไปแล้วเครื่องนึงอ่ะ
เฮ้ยมันเอากูตัวเลยว่ะ
มันไม่แปลงร่างวะ
มันเครียดแค้นกูมากเลย
มันไม่แปลงร่างเลยวะมอน
เฮ้ยมันเบ่งกล้ามมันยังมันเก็บเบ่งกล้ามไว้เหี้ย
เฮ้ยทำทำทำมึงรอมึงรอมาบ้านฟ้าได้นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูดู แอล ที ก่อน
เปิดโป๊เปล่า
เฮ้ยอย่าเฮีย ดาบติดโนวันเหรอ
โคตรเหี้ยเลย
มันก็มาถามมาแล้ว
เฮ้ย ไหนมอนมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูอยู่กูอยู่ข้างบนเว้ยไม่เป็นไรกูยังบนได้ยาวๆกูยังบนได้ยาวๆไม่เป็นไรมึง
เฮ้ยไม่ได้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  ได้ได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ตรงนี้มีตู้ไหมตรงนี้เฮ้ยตรงนี้มีตู้มันมันตรงนี้ตรงนี้มีตู้มีตู้
ได้อยู่ อืมเป็นไงล่ะ
มีตู้มีตู้มีตู้วิ่งมา
กูฮิวเสร็จแล้วกูฮิวเสร็จแล้วนี่กูเก่งเกินเหี้ย
เออเออวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ข้างหน้าแหละข้างหน้าแหละ
เออกูวิ่งอยู่บ้านนึงกูดู แอล ที ก่อนเหี้ยมันก็ดูดิเหี้ยเดินไปสับปะรังเคโดดมาเนี่ย
เออออกมาออกมาออกมา
กูพยายามอยู่เดี๋ยวมันก็เห็นเพื่อนแล้วมันก็เอาเพื่อนอีกนะ
เออออก ไหนล่ะ
มันมันตัดทางมันดักหน้ามันดักหน้าแป๊บนึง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 มันอยู่ตู้ไหนนี่บ้าน
ไหนวะ อยู่ตู้นี่
ตู้บ้านฟ้าเหรอ
นี่นี่ตู้ตู้นี่ตู้ข้างหลังมึงเนี่ย
เออแป๊บนึงแป๊บนึงกูดูกัน เอ้ยก็ไม่โดนตู้นี้เหรอ
เออเออตู้นี้แหละ
ก็มาก็ดิก็มาดิโดดโดดโดด เออสวย เฮ้ยมันตามกูอีกแล้ววะ
เฮ้ยมันขัดมันขัด
เฮ้ยเฮ้ยมันแปลกแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
เบ่งกล้ามไหมอ่ะ
เฮ้ยมึงมึงมามึงมาตู้เก่าได้นะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเออมันมันว่าวแล้วกูกลับไปตู้เก่าละกลับไปตู้เก่าละ
มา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 ตู้เก่ามาตู้เก่ามาตู้เก่า
มันพุ่งไปไหนมันมันพุ่งไปไหนชนกำแพงอ่ะ กูสงสารมันนี่
แล้ว มาตู้เก่าได้ไหมมาตู้เก่าได้ไหม
เดี๋ยวกูรอมันเดี๋ยวกูรอมันเฮ้ยเฮ้ยบอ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 ย
ไม่ได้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 
ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิเฮ้ยปิง โดดเออ
วู้ฮู
สวยงาม
กูมีประโยชน์แล้วเว้ยเฮ้ยเอากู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 
เออมันเอามึงหมั่นไส้มึงละหมั่นไส้มึงละ หมั่นไส้มึงละเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยมีฉีกไปที่อื่นแล้วมันดีกว่าหรือเปล่าเพื่อนอะไรกู
เฮ้ยมันรีบตีมากเลยมันมันหัวร้อนแล้วนี่
มันมันงง
มันหงุดหงิดนะ หงุดหงิดนี่ หงุดหงิดนี่ เฮ้ย
เฮ้ยโนวันควาย
ว้าวอะดรีนาลีนอะดรีนาลีนปานมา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 
เหี้ยอะไรรถมอไซค์ไงเวน
เออเป็นมอไซค์แล้วตอนนี้
โอ้
อะดรีนาลีนในร่างกายพี่มัน มันหลั่งไหลยังไงล่ะ
หลังไหล เลือดมันพุ่งพล่านใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าดาวนะไปดาวกูไม่อยู่บนโลกใช่ไหมเฮ้ย ไม่ช่วยเปิดประตูแล้วเว้ย
น่าจะโดนแผลหนึ่งของมัน
หาหนึ่งใช่ไหม ไหนลอง
ไอ้เชี่ยโนวันไอ้สัตว์
อ่านกูว่าแล้วกันอะไรวะแล้วไงขั้นสามเฮ้ยกูเจอแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แดงหลังก็ไม่มีเฮีย
แค่อยู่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 
เฮ้ยเฮียแล้วเพื่อนเปิดประตูเร็วชิบหายเลย
แค่อยู่แค่อยู่เออเออเออกูไม่ช่วยมึงกูไม่ทิ้งหรอก
เออ เออเอียเออ เออ
สามสองหนึ่ง
ยืนจูบเลยเฮียยืนจูบเลยมันยืนจูบเลย
บูม ยิงจูบเลยนะ ไม่เป็นไรยิงจูบไม่เป็นไรกูดาวแทนมึงกูมีพลังแห่งการนี้ลื่นยังไงล่ะ
เออเนื้อลื่นๆ
มันดึงหลังมึงไงเพื่อน
ไม่ไม่ถึงหรอก
<laughs> ก็มาดิกูมาช่วยแล้วอ้าวปั่นว่าวอ่ะดึงแม่งเลยเอ้ยเกือบแล้วไอ้ท่านกูเกือบแล้ว
ไป
กูเกือบโดนดึงหลังแล้ว เฮ้ยเต้นมันมีแทงหลังปะเอากูบล็อกให้มึง
ไม่ต้อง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 
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้กูเล่นได้
ประตูนั้นเปิดเหรอไม่ใช่ประตูนั้นไม่ใช่เหรอ
กูเล่นได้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 เล่นได้เล่นได้ได้
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าตู้เข้าตู้เดี๋ยวเข้าตู้แล้วมาบล็อกมึง เดี๋ยวเข้าตู้ก่อน เข้าตู้ฮิวก่อน
เฮ้ยเชี่ย
เข้าตู้เป็นมันมันมันฮิวอยู่ฮิวอยู่
ว้าว
โอ้ เหี้ยอะไรเงี้ย มันถึงหน้าประตูไหมไม่ถึงเลย
ไม่ถึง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 
ทำไมมันเป็นคนงี้วะ
ไอ้เหี้ยประตูอยู่ตรงนี้เลยเว้ย
โอ้
นี่มาแขวนนี่ไหมมาแขวนนี่ไหม
อะไร
แขวนนี่แขวนนี่เลยแขวนหน้าประตูเลย
เออสวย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  เดี๋ยวเข้าไปช่วยมันเข้าไปช่วยมัน มันน่าจูบเลยเหรอ
ไม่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 มันละเรามันละเรามันปล่อยเรา แล้วกูไม่มีแทงหลังอะมอน
ไม่เป็นไรฮึบ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไอ้เติ้ลมันจะเอามึง
ไอ้เหี้ยโอ้ยเล่นยากว่ะเหี้ย เชี่ยเฮ้ยคานออกดีกว่า
มาเอากูมาเอากูมากูนี่มึงคานไป เหี้ยเอ้ยมันก็จะเอามึงคือเก่าเลย โอ้จบแล้วจบแล้วตาแรกก็ไม่รอดแล้ว
มันออกไปเลยมันออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ตาแรกก็ไม่รอดแล้ว
ออกไปเลยออกไปเลยเออออกไปเลย
ตาแรกก็ไม่รอดแล้วกูย่อแม่งก่อน
เออไม่ไหวแล้ว
อย่างน้อยมันก็เอากูไม่ได้
เออ
<laughs> ไปแหละ
เฮ้ยเอ้ย
กูว่าแล้วโนวันเกมพีกไอ้เหี้ยกูว่าไง
โอเคครับ หลังจากที่เมื่อกี้นะฮะเล่นแล้วมันไม่
มันแตก
work นะ เพราะว่ามันเออมันมันมันนั่นอะไรก็จริง แต่ว่าเกมพลิกเพราะว่ามันมี
work บ้าอะไรมึงมีเข้าแมส
no one โอเคครับ อันดับต่อไปผมจะสุ่มอีกครั้งนะครับ
กูว่ากาคือเรา
มา
เป็นไงล่ะไม่มีโทรศัพท์
ไม่ เออ ไม่มีโทรศัพท์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ก็ไม่มีการมองเครื่องคือเก่า
เออ เฮ้ย อันนี้กูก็ไม่มี กูไม่มีของไอเนี่ย
โอ้ยทำไมมึงไม่มีบ้างวะ
ไม่มี
มึงเป็นคนงี้วะ
ไม่มี
ไม่มีแต่ในคอมไม่แทงหลังวะมึงน่าเกลียดเกิน
กูไม่มีแหละไอ้เหี้ยกูไม่แทงหลังกูจริงแต่มันไม่มีนั่นเว้ย
อ่า เฮ้ยมึงมีลุงเนสเว้ย เฮ้ยมันลองสุ่มไปเรื่อยไปเผื่อเจอไป
สุ่มต่อไป สุ่มต่อไปเลย
ไม่มีปลา ไอ้ปลาหินก็ไม่มีนี่เฮ้ยมันเจอแต่ในคอมไงส่วนมากอะ
เฮ้ย นี่ไง
มึงมีไหมล่ะ
มีมี อ่า ผู้นำ leader โอ้ไอ้เหี้ยโนมิไอ้เหี้ยมันกูต้องเก็บตลอดเวลาทั้งกี่เลยนะเว้ย
มึง เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูบอกมึง
เอ้ยอ่ามี leader เจ็บทั้งเกมแล้วก็ไอ้นี่
เป็นเพื่อนนะ
Better Together ก็คือเออแล้วก็อะดรีนาลีน
The Best Gator นี่ของใครของสตีฟแล้วของใคร
ของอ่าของ
ของแนนซี่ไหม
เออของแนนซี่ โอเค ต่อไปของม่อนครับ
กูบอกกูไม่โหลด ของดีปลาหิน เฮ้ยกูมีทุก perk เลย
อ่ะ มีอะไรบ้าง
เฮ้ยกูมีมองเห็นแมสว่ะแล้วก็มีมองเปิดของได้สามครั้งสามโคเคน
เออ ตื่นสิ
ตื่นซีเปิดประตูเร็วนะเว้ย
โอเคแล้วก็ป๋าหัวพ่อ <laughs> แล้วก็หาของได้เรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย
เอาปลาหัวพ่อมา มันทหารมันให้มาสามโคเคนกล่องละหนึ่งโคเคน
โอเค
แต่ต้องเอาเพิ่มไป
โอเค ต่อไป ไปดูกันในเกมเลยดีกว่า โรงเหล็กแห่งความทรมาน ใช่ กูทรมานจริงๆเลย กูเจ็บปวดเลยเนี่ยหม่อน กูเกิดมากูเจ็บปวดเลย
เออ
กูควรคลางเลย
มึงต้องเก็บ
โอเคครับ ก็มา มากันเลยดีกว่า
บอกอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
อุ้ยเชี่ยแม่ง มันมีไอ้นั่นด้วยอะทานาด้วย
มึงอยู่ไหนบอกก่อน
เออ กูอยู่ไหนกูบอกไม่ถูกว่ะ
มึงบอกก็ได้
ขอบ map เลย ขอบ map เลย อยู่ขอบ map เลย
เฮ้ยตัวเหี้ยนี่ไงเครื่องปั่นไฟมึงหรือเปล่า เออไม่ใช่มึงว่ะ
เดี๋ยวเรากูหนีไปก่อน อ๋อไม่นะ แต่ละ perk นี่มันอะไรกัน ไม่ของกูจะแสดงออร่าเครื่องไว้มอน
โอ้ยเจอเดอะเนิร์ดโน้ตฟุตไฟมึงคิดว่าไงวะ
เชี่ย
น่าดาว
เชี่ย
<laughs> แตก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  ไม่ทันไรเลยไม่ทันไรเลย
ไม่นะ อ๋อของกูคือเพื่อน เวลาเพื่อนร่วมเราจะเห็นออร่าเพื่อนเว้ย เห็นออร่าเพื่อนทุกคนเลย
จะเห็นกูวิ่งไหมล่ะไอ้สัส
เชี่ยมองกูแตกเนี่ยเลย
สัตว์บาร์บีคิวแน่นอน
เกมนี้กูไม่ไหวแน่นอนเลย กูมีสถานะผุพังด้วยเนี่ย
สถานน้ำเจ็บปวดกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้ออักเสบ
ใช่อันนี้ดีกว่า
มามาเดี๋ยวกูช่วย
เฮ้ย เกือบไม่ได้
มาเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
ย่าโอเคสวย โดนทั้งสองรอบเลย
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
ช่วยแล้วเว้ย
สวย
เฮียใครไปช่วยเอาไปช่วยเด้อ
เออเดี๋ยวกูไปช่วยมา
รอบนี้กูไม่มีแต้มช่วยเพื่อนน่ะ
มึงต้องมาช่วยตอนที่ผีมันไปแล้วแค่นั้นเลย
ก็ใช่อยู่กูหาเครื่อง
ไม่ปั่นเลยงั้นไป
ยังปันอยู่ตอนนี้
ปั่นเลยปั่นเลย เกมนี้ออกแนวชิวๆเหี้ย
กูแตก
หาแมสดิ
กูแตก
มึงฉีกดิ
อุ้ยมันแมวกู มันแมวกู อุ้ย โอ้ย
โอ้ยที่กูเช็คระเบิดหลายรอบเนี่ยกูมอจะมอมึงเนี่ย
ไม่เอากูแล้วไปแล้ว
เพื่อนแบบท้อแท้กับกูเลยแผ่นไฟระเบิดหลายรอบไปเกิน
มันไปแล้วหมอนมันไปหามึงละ
เออมาเถอะไอ้เหี้ยกูไม่เจ็บหรอก
มันเรียกร้องมึงเรียกร้องความสนใจมันไปหามึงละ
บอกเพื่อความสนใจมันดิ
โอ้
ไม่เหมือนเครื่องนั้นนะเว้ย
โอ้เจ็บปวดเหลือเกิน
เฮ้ยไวนะเว้ยไวนะเว้ย
เออไปแล้วเว้ย มึงกูปั่นมามาปั่นในบ้านใหญ่ต่อได้นะ
เออเดี๋ยวกูไปปั่นกับมึงมาเพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอด
บล็อกกูอะ
เพื่อความปลอดภัย ปั่นในบ้านใหญ่ใช่ไหม
อืมปั่นอยู่บ้านใหญ่
บ้านใหญ่ใช่ไหม
ใช่บ้านใหญ่
บ้านใหญ่ใช่ไหม เนี่ยเหรอ
เออเนี่ยกูนั่งเจ็บปวดอยู่เนี่ย <laughs> ปากมาพ่อ
<laughs> กูไปเลย
เฮ้ยเชี่ยมอน
มันมาจริงเว้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันมาจริงแล้วเว้ย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยมันเดินไม่ต้องกลัวมันเดิน
เฮ้ยไอ้เชี่ยมอน
มันเดิน
มันเดินมันก็เดินเร็วด้วย
มันเดิน
มอนมึงอย่าลากขึ้นมา
อ้าวกูช่วยด้วยกูละมาแล้ว
ไอ้เชี่ยมอน
เออมาเถอะเหี้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
กูไปแล้ว กูไปแล้ว ไอ้เหี้ยนี่วิ่งลากขึ้นมาหากูจังไร
ไม่เป็นไรประตูมันล็อกอยู่มึงลืมนี่
ประตูล็อกอยู่มันก็วิ่งเข้ามาได้ไม่เว้ย
เอ้ามันก็ข้ามมาทางมาเหี้ยมันก็ฉลาดไปเหี้ยเอ้ย
กูเงี้ยโทษทีอยู่เฮ้ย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 ไม่โดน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 
มึงอยู่ไหนล่ะ
กูอยู่บนนี้แหละ
เอ้าไอ้สัตว์ก็คิดว่ามึงลงมาแล้วเด็ก
ไม่เอาไอ้ กูกำลังเงี้ยตัวเทพอย่างมีความสุขไอ้เหี้ย ไม่ความพยายามไอ้เหี้ยมันจะมาตีกู มันมีความพยายามมากเลยมันจะขึ้นมาตีกู
กูปั่นเครื่องเดิมไหมมา กูปั่นเครื่องเดิมไหม ปั่นเครื่องเดิมปั่นเครื่องเดิม
นี่นะจิตใจนักสู้ ไปไหนแล้ว
มากูต่อเฮียโคตรสุดยอดเลย
เฮ้ยอยู่กูอยู่กูอยู่กู
เดี๋ยวกูไปเปิดหีบก่อนกัน ยังไม่ได้ใช้หีบเลย
เฮ้ยเฮ้ยล้ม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  เอ้ย ไอ้
เฮ้ยบอดบอด
พังไม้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  เฮ้ยมันอะไรเฮ้ยมันวิ่งแล้วเว้ยมันมันกำมัดเลยเฮีย
มันคำ
เฮ้ยมันกำมัดแล้ว
คืออะไรวะ
เห็นไหมวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ยอะไรกัน
มันกำมัดแล้วเฮีย
มาเครื่องเดิมดิ มึงโดนไล่อยู่แล้วไงเฮ้ยซ่อมไฟฉาย
ฮะ
ซ่อมด้วยไฟฉาย
กูบอกแล้วบั๊กเกมไอ้เหี้ย
ไปเต้นไปมันมาละ ไปเถอะเชื่อกูก่อนมึงจะแตก มาช่วยมึงปั่นไฟไง
เยี่ยมไปเลย
เออ
มันมันทะลุไปนู่นเลยไอ้เหี้ยมันไม่มาหากูหรอก
มาแล้ว
เฮ้ย มอนไอ้เหี้ยมันกลับมาใส่กูกูตายเลยนะเว้ย
เฮ้ยมึงไว้ใจกูสิกูมีไฟฉาย
ไม่ใช่ไว้ใจงั้นเลย
ไว้ใจหน่อยสิไว้ใจหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันไม่ขามกำแพงด้วย เหี้ยแล้วมาอยู่ไหนวะ
ไว้ใจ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 
ไกลยังไกลยัง ไกลความจริงยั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 งเดินตามอยู่
เร็วไว้ใจเร็วไว้ใจ
ไม่ม่อนกูจะไม่ล่ม
ไว้ใจ
กูไม่ไว้ใจมึงเลย
ไว้ใจเลย
แล้ว
ไว้ใจ
ไม่ไว้ใจ
จงไว้ใจ
มอนไอ้เหี้ยมันเฮ้ยก็เชี่ยแล้วมอนเอ้ยเอ้ยรู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม
จงไว้
มอนมอนมอน
อ้าว
ไอ้เหี้ยมอน
เรียบร้อย
ไม่
ไม่เป็นไรมันบอดมันบอดมึงไม่ต้องกลัวมันมันบอด
บอดก็เหี้ยแล้ว
ที่ส่งเร็วเกินไปกูขอโทษ
พ่อมึงเหี้ยเอ้ยไว้ใจแม่ ไว้ใจไหมล่ะ
กูไม่น่าไว้ใจเลย
โอ้ไม่นะ
เฮ้ย เฮ้ยมันพลาดสวย
เอ้
กูบล็อก ไปดิเออวู้เหี้ย
วู้
เพื่อนมันไม่ปั่นไฟเสร็จสักทีวะทำอะไรกันเนี่ย นั่งย่อกลางแมปนี่ กูไปเอาพยาบาลกูเปิดได้พยาบาล
กูลมกูลมกูลมเฮ้ยโป๊
สวยมึงวิ่ง ว่าแล้วไงมึงก็วิ่งเร็ว
โป๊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 
เร็วเว้ยเปิดประตูมาแล้วเดี๋ยวกูเปิดประตูเร็ว การเร็วมันจะเร็วขนาดนั้นเชียว โอ้โคตรเร็วเลยแม่งไม่เห็นจะเร็วตรงไหนเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันกลับมายังนี่
ไม่รู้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 กูเปิด
เฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว กลับมาใส่กูแล้ว
เปิดประตูอยู่เปิดประตูอยู่ มันกำหมัดมันก็บิงไม่โดนหรอก กูให้เลย มานี่ ฮิวดิฮิวหน่อยเพื่อน
อืม
ฮิวหน่อยฮิวสิ
เหนื่อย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  เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว วู้
โอ้ร้อน
ไอ้เหี้ยกูวิ่งออกมากูจะกูวิ่งตามมันทันแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยว มาเลยมาเลยมาเดี๋ยวกูบล็อกมึงให้มึงอยู่ไหน อยู่โกดังไหม
เออเออเออ
กลางแมปใช่นะมึงไงอยู่กลางแมปแน่เลย
อยู่ตรงเครื่อง
นั่นกลางแมปใช่
ส่วนบ้านฟ้า
อยู่โซนมุมกลางแมปเว้ย ไปไม้เลยไปเลย เออแหละ
อะไร
ไปสิไปสิไปสิ มันยังว่าวเลยเนี่ยดึงหลังกูซะงั้น
ไม่ต้องเจ็บไม่ใช่แต่ว่าถึงจะดึงหลังได้
มันเหนือเลย เหนือเหนือ
เครื่องอยู่ไหนประตูอยู่ไหน
ประตูนู้นประตูอยู่โซนไอ้ตรงบ้านฟ้าน่ะไปเลยกูรื้อคนก่อนไอ้เหี้ยกูไปขโมย โซนบ้านฟ้าแถวแมทเทพเอลทีกูได้ไฟฉายแล้วมาเสียงดวงไหม
ไม่เอาหมดไม่เอา
เปิดประตูด้วย
พอกันทีการเสี่ยงดวงการไว้ใจ ไม่ไว้ใจมึง
เร็ว
ไปเพื่อนออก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 มอนออกมาออกเร็ว
กูออกแล้วกำลังไปแล้วกำลังไปแล้วกำลังไปแล้ว
หิวหิวหิวโอ้หิวไม่ได้เลยวะ
ไม่ได้ไม่มีนี่
กว่าโอ้พระเจ้า
โคตรเหนื่อยท้อแท้กับชีวิต <laughs> อุ้ยแสงหน้าเหนื่อยครับวะ
โอเคครับก็สำหรับเกมนี้นะครับต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็สำหรับ
มึงเป็นอะไรมึงเหนื่อยอะไรวะ
การที่สุ่ม perk นะฮะ
เหมือนเขาเหนื่อยอะครับ
กูเหนื่อยกับการที่ต้องมาไว้ใจมึงเนี่ยไว้ใจอะไรมึงได้วะ
กูว่าจะ
ไอ้เหี้ยมันเรามาดู perk เลยละ perk มันสุ่มใหม่ดู perk มึงดิ
<laughs>
ไม่กระดีด้วยมีปลาพ่อๆเลย
เฮ้ยไว้ใจไว้ใจกูก็ช่วยมึงออกมานะ
โอเคครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมแล้วก็ช่องมอนด้วยนะครับผม
report มัน
report ชอบ report ช่องมึงด้วยนะไอ้เหี้ย โอเคครับก็สำหรับเกมนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
<laughs>